เด็กทานอะไรกัน
เขียว
โอ้ยทำไม ทำน่ากินจังเลยอ๋อต้องฉีกเยอะๆก่อนใช่ไหมเฟิร์ส แล้วไงอีก คนนี้ชื่ออะไร
พิงแก้มซาลาเปา ชมพิงแก้มเปา
ชมพิงชมพิงเหรอ
ชมพิงซาลาเปา
แล้วเมื่อไหร่จะได้กินเลยเนี่ย
ต้องฉีกให้หมดก่อน
อ๋อต้องฉีกให้เสร็จก่อนแล้วซื้อมากี่ห่อเยอะแยะเลย เยอะแยะเลย
คนละสองห่อ
เขาเรียกว่าปาร์ตี้รากเขียวใช่ไหม ปาร์ตี้อะไรนะ ปาร์ตี้รากเขียวอ่ะเอาเลยกินเลยลูกกินเลยโอ้คนละมืออู้คนละมือเลยเออใส่ปากใส่ปากแล้วก็เคี้ยว อร่อยอร่อยอร่อยไหมเออ
เวลาเขียวสีนี้ด้วย
อ๋อมีสีอ่อนๆด้วยใช่ไหมเขาเรียกว่าปาร์ตี้รากเขียวใช่ไหม แซ่บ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 เผ็ดไหมเผ็ดไหมเฟิร์สเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
อ๋อไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหมคะ
ไม่เผ็ดอร่อย
เฮ้ยคนนี้ คนนั้นทำไมไม่มากิน